อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เคยบอกไว้ว่า ทุกคนเป็นอัจฉริยะ แต่ถ้าคุณตัดสินปลาด้วยความสามารถในการปีนขึ้นต้นไม้ มันจะใช้ทั้งชีวิตของมันโดยเชื่อว่า มันช่างโง่เขลา ทุกๆท่านและคณะลูกขุน วันนี้ผมมาฟ้องร้องระบบการศึกษา ดีใจที่คุณมา พวกเขาไม่ได้แค่ให้ปลาปีนขึ้นต้นไม้ แต่ยังให้มันปีนลงมาอีกต่างหาก และให้มันวิ่งอีก10 ไมล์ บอกผมหน่อย โรงเรียนคุณภูมิใจในสิ่งที่พวกคุณทำไหม เปลี่ยนคนเป็นล้านๆให้กลายเป็นหุ่นยนต์ มันสนุกหรือเปล่า คุณรู้ตัวไหมว่ามีเด็กกี่คนที่เหมือนปลาตัวนั้น เรียนอย่างหนักในห้องเรียน แต่ไม่พบพรสวรรค์ของตัวเอง ได้แต่คิดว่าตัวเองโง่ และเชื่อว่าตัวเองไร้ค่า แต่หมดเวลาแก้ตัวแล้ว ผมขอกล่าวหาโรงเรียนว่าเป็นฆาตกรฆ่าความคิดสร้างสรรค์ทำลายเอกลักษณ์และเหยียดหยามทางความคิด เขาคือระบบที่ล้าสมัยและควรหมดอายุไปแล้ว ข้าแต่ศาลที่เคารพ นั่นคือคำแถลงเปิดคดีของผม ผมขอแสดงหลักฐานสนับสนุนรูปคดี เดี๋ยวผมพิสูจน์ให้ดู เชิญครับ ตัวอย่างแรก นี่คือโทรศัพท์สมัยนี้ เคยเห็นใช่ไหมนี่คือโทรศัพท์เมื่อ 150 ปีก่อน แตกต่างใช่ไหม ฟังก่อน นี่คือรถสมัยนี้ และนี่คือรถเมื่อ 150 ปีก่อน แตกต่างใช่หรือเปล่า งั้นดูนี่ นี่คือห้องเรียนสมัยนี้ และนี่คือห้องเรียนเมื่อ 150 ปีก่อน ช่างน่าอับอาย กาลเวลานับร้อยปีแต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง และคุณก็ยังอ้างว่ากำลังเตรียมเด็กให้พร้อมสำหรับอนาคต ด้วยหลักฐานเหล่านี้ผมขอถาม คุณเตรียมเด็กสำหรับอนาคต หรืออดีต ผมทำการบ้านเรื่องของพวกคุณและมันฟ้องว่า พวกคุณถูกสร้างขึ้นมาเพื่อฝึกคนไปทำงานในโรงงาน นั่นเป็นเหตุผลที่คุณบังคับนักเรียนให้นั่งเป็นแถวให้เรียบร้อย นั่งอยู่เฉยๆแล้วบอกว่าอยากพูดค่อยยกมือ พักแค่ตอนกินข้าวและใช้เวลา 8 ชั่วโมงต่อวันเพื่อบอกว่าต้องคิดอะไร โอ้ แล้วก็ให้แข่งกันเพื่อเกรด A สัญลักษณ์แห่งสินค้าคุณภาพ เหมือนพวกเนื้อเกรด A ผมเข้าใจ ในช่วงเวลานั้นมันแตกต่าง พวกเรามีอดีต และผมก็ไม่ใช่คันที แต่ในวันนี้เราไม่จำเป็นต้องสร้างหุ่นยนต์ผีดิบอีกแล้ว โลกกำลังก้าวหน้า และตอนนี้เราต้องการคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีความคิดริเริ่มเอาจริงเอาจังพึ่งพาตนเองได้ มีความสามารถในการเชื่อมโยง นักวิทยาศาสตร์ทุกคนจะบอกคุณว่า ไม่มีสมองคู่ไหนที่เหมือนกัน และพ่อแม่ที่มีลูกสองคนจะช่วยยืนยันได้อย่างแน่นอน ช่วยอธิบายหน่อย ทำไมพวกคุณถึงทำกับนักเรียนเหมือนแม่พิมพ์ขนม หรือหมวกแก๊ปที่ปรับขนาดได้ สอนสิ่งห่วยๆให้ทุกคนในแบบเดียวกัน
ระวังคำพูดหน่อย
ขออภัยครับท่าน แต่ถ้าสมมุติว่าคุณหมอจ่ายยาแบบเดียวกัน ให้กับผู้ป่วยทุกคน ผลที่ออกมาคือโศกนาฏกรรม และผู้ป่วยก็ยังป่วยอยู่ และมันคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในโรงเรียน การศึกษาที่ล้มเหลว ครูหนึ่งคนสอนเด็ก 20 คน โดยแต่ละคนมีจุดแข็งความต้องการพรสวรรค์ความฝันที่ต่างกัน แต่คุณกลับสอนในสิ่งที่เหมือนกันงั้นเหรอ นี่มันแย่มาก ทุกๆท่าน เราไม่ควรละเลยสิ่งนี้ เนี่ยจะเป็นคดีฆาตกรรมที่เลวร้ายที่สุดที่เคยมีมา ในการให้คำมั่นสัญญา และผมขอพูดถึงวิธีที่คุณปฏิบัติต่อลูกจ้าง
ขอค้านครับคำค้านตกไปผมอยากฟัง
มันน่าอาย ผมหมายถึงอาชีพครู มีหน้าที่ที่สำคัญที่สุดบนโลกนี้ กลับมีรายได้แค่พอกิน ไม่แปลกใจเลยที่คุณครูไม่ให้ความเต็มที่กับเด็ก ว่ากันตามตรง คุณครูควรได้เงินมากพอๆกับหมอ เพราะคุณหมอสามารถผ่าตัดหัวใจช่วยชีวิตเด็ก แต่ครูที่ดีสามารถเข้าถึงหัวใจของเด็กๆ และอนุญาตให้เด็กๆ ใช้ชีวิตที่แท้จริง ครูคือฮีโร่ที่มักถูกใส่ร้าย แต่พวกเขาไม่ใช่ปัญหา พวกเขาทำงานอยู่ในระบบที่ไม่มีทางเลือก หลักสูตรถูกออกแบบมาจากคนในกระทรวง คนที่ไม่เคยสอนใครเลยในชีวิต เอาแต่หมกมุ่นอยู่กับการสอบวัดผล พวกเขาคิดว่าไอการกาข้อสอบมั่วๆเนี่ยจะเป็นตัววัดความสำเร็จ ซึ่งมันไม่เกี่ยวกันเลย ความจริงคือการสอบแบบเนี้ยมันหยาบเกินกว่าจะใช้ได้ มันควรถูกยกเลิกไปได้แล้ว แต่คุณไม่ต้องฟังผมก็ได้ มาฟังเจเคลลี่กันดีกว่า เขาคือคนคิดค้นมาตรฐานการทดสอบ เขาบอกว่าการสอบแบบนี้มันหยาบเกินกว่าจะเอาไปใช้ และต้องถูกแบน เรียนทุกๆท่านในห้องนี้ หากเรายังทำแบบนี้ผลลัพธ์ก็มีแต่จะแย่ลง ผมไม่ได้ศรัทธาในโรงเรียน แต่ผมมีความศรัทธาในผู้คน และถ้าเราสามารถปรับแต่งแผนสุขภาพ รถและรูปแบบบน Facebook มันเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำให้การศึกษาปรับแต่งได้ เพื่อปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง อย่าทำในแบบที่โรงเรียนต้องการ เพราะมันไร้ประโยชน์ นอกจากเราดึงจิตวิญญาณจากนักเรียนแต่ละคนออกมาได้ นั่นควรเป็นหน้าที่ของเรา เราควรต้องเลิกใช้วิชาบังคับ แต่เราต้องเข้าถึงหัวใจของเด็กทุกคน แน่นอนวิชาเลขก็สำคัญ แต่ไม่ได้สำคัญไปกว่าวิชาศิลปะหรือการเต้น ให้ทุกๆพรสวรรค์มีโอกาสที่เท่าเทียม ผมรู้ว่ามันเหมือนการเพ้อฝัน แต่มันกำลังเกิดขึ้นในประเทศฟินแลนด์ พวกเขามีชั่วโมงเรียนที่น้อยลง ครูมีรายได้ที่มากพอ เด็กไม่มีการบ้าน พวกเขาเน้นความร่วมมือ แทนที่จะแข่งขัน มันเด็ดอยู่ตรงนี้ การศึกษาของเขาทิ้งประเทศอื่นๆ แบบไม่เห็นฝุ่น ประเทศอย่างสิงคโปร์ก็พัฒนาอย่างรวดเร็ว โรงเรียนอย่างมอนเทสซอรี่ โปรแกรมแบบคานอะคาเดมี่ มันไม่ได้มีทางออกแค่ทางเดียว เราต้องไปกันต่อ แม้จำนวนนักเรียนจะมีเพียง 20%ของประชากร แต่พวกเขาคือ 100%ของอนาคตเรา ช่วยกันใส่ใจกับความฝันของพวกเขา และนี่คือความท้าทายที่เราต้องทำให้ได้ นี่คือโลกที่ผมเชื่อ โลกของปลา ที่ไม่ต้องถูกบังคับให้ปีนขึ้นต้นไม้อีกแล้ว ผมขอสรุปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ผม Prince Ea และต้องขอบคุณที่ดูวิดีโอของผม แต่ตอนนี้ผมอยากรู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ พวกเราทุกคนจะช่วยกันสร้างอนาคตที่ดีเพื่อการศึกษาได้อย่างไร ผมอยากให้พวกคุณเข้าไปที่ neste.com/preorderthefuture และแบ่งปันความคิดของพวกคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้ Peace.